สวัสดีครับ อยู่กับผมบอย Excavator นะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ อันนี้มาดูพี่เขานะพี่เขาเป็น FC เรานะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมขึ้นไปลองมานะครับ ใครที่อยากดูก็ดูอีกช่องนึงได้นะครับบอย Excavator เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ทุกคนอีกช่องหนึ่ง YouTube อีกช่องหนึ่งเพจอีกช่องหนึ่งนะครับ ช่องนี้ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าพี่เขารีบอาจารย์บีอยู่นะครับก็เลยถ่ายไม่ทันนะครับ มาดูเจ้าแห่งตำนานนะครับ อาจารย์ผมเลยเนี่ย สมัยก่อนผมเป็นจากรุ่นนี้นะครับ KOBELCO SK 200นะครับ Mark Five นะครับ หรือรุ่น 5 นะครับ เสียงเครื่องโคตรนิ่มอะทุกคน นิ่มมากนะฮะ นิ่ม รถใหม่นี่คือแบบ เกาะตูดอะเออเกาะตูดเลยอะเกาะตูดรถใหม่เลยอะโคตรนิ่มอะ เมื่อกี้ลองไปขับเนี่ยโหโคตรเร็วเลย แล้วไม่มีโหลด ระบบไม่มีโหลดนะครับ เสียงโคตรนิ่มอะ ด้วยลูกยางข้างยังอยู่ไฟตรงไฟท้ายอยู่ครบนะครับ ฝาโปร่งปิดได้ไม่ร้อนนะครับ โอ้ทำสีใหม่หน่อยเนี่ยโอ้ไม่ต้องใหม่แล้วครับประมาณนี้โอ้โห ตัวนี้ประมาณ 19 ตันนะครับบุงกี 0.8 นะทุกคน เครื่องเนี่ยอยู่ราวๆเครื่องเป็นเครื่องมิซูนะ 6D14 เนี่ยแหละปั๊ม 3V ปั๊มตัวเก่านะครับรุ่นเก่าหน่อยครับ นี่เขาเลิกงานแล้วนะครับ เป็นงานลอกบึ้งนะครับทุกคน นี่ล็อกโซ่อย่างดีเลย โอ้ปิดอันนี้ ไอ้ฝาข้างเนี่ยมันจะเปิดออกข้างนะทุกคนนะมันจะเปิดออกข้างนะครับ เปิดโอ้ล็อกนะฮะ
ครับก่อนครับ
ครับผมพี่ ผักไกลไหมครับพี่ อ๋อ FC นะครับพี่เขา FC เรานะดู TikTok ดูหมดเลยเพราะว่า เดี๋ยวไหลนะพี่ <laughs> เดี๋ยวเช้ามาไหลลงนะกลางน้ำ <laughs> โอ้ รถแห่งตำนานนะครับรถแห่งตำนานนะครับ ของวงการ รถขุดใครบ้างที่ไม่รู้จักนะครับรุ่นนี้โคตรเฟี้ยวอ่ะจะบอกให้ หัวนอนโคตรสบายเลยเอาเก่ง แล้วแบบมุมมองนี่แบบผมโคตรชอบเลย บอกเลยโคตรชอบอะคือมันเป็นแบบว่าเราได้ย้อนเวลาไปนะครับสมัยที่เราขับใหม่ๆ โอ้ ดูล็อกโซ่อย่างดีนะครับทุกคนขอบคุณพี่คุณขับรถมากนะครับแล้วก็ขอบคุณเสี่ยทีมงานด้วยนะครับที่ให้มาถ่ายในรถ ลองขับนะครับเมื่อกี้ก็ลองขับซูมไลออนนะครับทุกคน ซูมไลออนก็ เป็นรถสัญชาติจีนนะครับจากแผ่นดินใหญ่ ก็สุดจัดประหลัดบอกเหมือนกันนะฮะ เอาไปแล้วคนขับ เดี๋ยวเราก็ต้องไปเหมือนกันนะฮะทุกคน ยืบยืบ